เปี่ยมสุขนะคะ
ยัง เพิ่งกดเอาใหม่
ตอนนี้เรามาอยู่ในซอยเรวดี 85 นะคะเราจะมา ลองกินร้าน ขนมจีน มีหลายอย่างเลย
เปี่ยมสุขขนมจีนน้ำยาใต้ แต่ว่าข้างในก็จะมีอยู่หลายร้าน มีเจ๊ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำส้ม โอ้น้ำมีร้านกาแฟด้วย
มีร้านกาแฟด้วยเหรอ
นุ่นเทสมัน
In my spirit chamber,
นี่เดี๋ยว
Just can't resist. Last thing I remember,
นู่น เปี่ยมสุข
running for the door.
จ้า
I had to find the passage back to the place I was
งงไป ขนม สวยแล้วยัง
before.
น่ารักจัง
ร้านขนมจีนอยู่ข้างในเลย
สวยไปดูด้านใน
มีห้องแอร์ด้วยหรือจะนั่งข้างนอก <laughs> ดึง
จะอยู่ข้างใน น้ำยาใต้
มีน้ำยาหลายอย่าง
ชุดเป็นชุดไหม ที่มันเยอะไปป่ะ
น้ำยาปูแกงเขียวหวาน อันนี้ก็จะเป็นชุดเลย ข้างหลังก็จะเป็นเมนูขนมหวาน ครับ อยู่เมนูแล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่ม น้ำลำไยกระเจี๊ยบพุทราจีนชาไทยเก๊กฮวยโอเลี้ยง นี่ บรรยากาศในร้านอันนี้เป็นโซนห้องแอร์ข้างนอก โซนเอาดอร์ก็มี
แต่ร้านเลย
ตรงกลางมีผัก
ผมนั่งเลย เปิดกี่โมง
น่าจะ 10:30
อุ้ยชาไทย
10:30 เพิ่งเปิด
ชาไทยน่า ชาไทยก็มีแต่จะลองกาแฟข้างหน้าไหม ข้างหน้าร้านอะไรอ่ะ
ผักชุดมาให้ อันนี้มีน้ำยา5อย่าง เขียวหวาน อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ กะทิใต้ น้ำพริก อันนี้พวกผักดอง ขนมจีน เอาเลยเอาอะไรก่อน
หยิบปลาก่อนนะคะ
อะไรอ่ะสองอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกันนะไม่รู้อะไร
น้ำยาใต้
มันมีน้ำยาป่า
ป่า อันนี้ไตปลา
อ๋อมีไตปลาอันนึงใช่ไหมอันนั้นไตปลาใช่ไหม อันนี้น่าจะน้ำยาป่า
เผ็ดเนี่ย ระวังท้องเสีย
ไม่ ของใต้มีเหรอไม่เผ็ด
อร่อย รสเค็มๆ อะไรอย่างเงี้ยเด็ก อร่อย
สภาพที่เกิดเหตุ ผักให้มันเยอะกินไม่หมดขนมจีนสั่งมาอีกหนึ่งชุด ครับขนมจีนปลา เผ็ด
เขากินแต่เผ็ด
รสชาติดีครับจัดจ้าน ตามสไตล์แกงใต้ เดี๋ยวคนเยอะมากเลย รอเช็คบิลแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย250 บาท หนึ่งอิ่ม
อิ่มมาก
อิ่มมาก
แต่ว่าคือแบบเมื่อวานท้องเสียไง นี่ไงเห็นว่าเขาให้มาล้างมือ
เมื่ อวานท้องเสียยังมากินนี่
นี่เล่นกับใครเนี่ยมีใครอยู่ในนี้
ไหน
มีอาหารด้วยนะ
ไหนมีตัวหรือเปล่า
มีแมว
มีกรงหรือมีตัวเปล่า
นี่ไง
มีตัวเปล่านะ
ไฮโซนะเธอเธอถ่ายบ้านแม่ ถ่ายเหมียวลูก
โอ้
เหมียว
มีที่เล่นด้วย
นี่เดี๋ยวให้
มีส้วม
ถ่ายให้เมย์มันดูถึง แมวเนาะ
มาชิมกาแฟกันต่อ นี่โอ้โห
นั่งข้างนอกที่แบบ
แทสแมนบรรยากาศดีๆอย่างนี้ นั่งข้างนอกไหม เดี๋ยวต้องไปสั่งก่อน หอม
คุกกี้ด้วย ลาเต้ ค่ะ ลองลาเต้เย็นได้ไหม
อ่า
เอา เอาลาเต้เย็นไม่หวานค่ะ
คั่วอะไรดีครับ มีกลางกับเข้ม ครับ
เอา อเมริกาโน่เย็น ไม่หวานคั่วอ่อนครับ
ไม่มีครับ
อ่ะ
มีกลางกับเข้มสองตัว
กลาง
เอางั้นกลางครับ
นมนมดีอร่อย
เป็นยังไง
นมนมดีอร่อย นมนมกลมกล่อม
แทสแมนคาเฟ่ อันนี้จะอยู่ ข้างหน้าเลย
อืม
เดินออกมาจากร้าน เปี่ยมสุขขนมจีนก็ อยู่ข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นร้านตามสั่งหรือเปล่า เจ๊ตุ๊ก
ตามส่งหรือตามสั่ง
ต้มยำไก่ฉีก
วันนี้คน พลุกพล่านเหมือนกันนะ แสดงว่าร้านในขายดีทุกร้านเลย
มัน บรรยากาศก็ชิลๆวันนี้มันเย็นด้วยแหละ
อืมอากาศ นั่งข้างนอกสบาย
ที่จอดไม่มีอ่ะ ต้องจอดริมถนนเอาก็จอดได้สองฝั่งเลย ก็ต้องหาที่จอดเอาเอง แต่ก็ไม่ยากมาก
จอดได้สองฝั่งเหรอคะ
เนี่ย จอดได้สองฝั่ง
เป็นไงกาแฟ ของเธอ
ยังเดี๋ยวชิมก่อน
พวกกลางก็ต้องเหมือนของเบนอะ
ก็คั่วกลาง
ได้ไม่เปรี้ยวใช่ไหมหรือว่านิดหน่อย
นิดอมเปรี้ยวนิดนึงแต่มันจะไม่เข้มขมมากเหมือนพวก
ไม่เปรี้ยว
เข้ม
ไม่ใส่
โอเคมันก็เหมาะกับ ลาเต้อยู่ กินอเมริกาโน่ก็ได้
คือจริงๆแล้วลาเต้ไม่รู้หรอกว่าคั่วอะไรอร่อยตั้งแต่พอได้ไปกินของที่ ที่แปดแล้วเขาถามว่าคั่วอะไรอ่ะพอเราบอกคั่วอ่อนไอ้คั่วกลางอ่ะ เลยรู้ว่าอ๋อรสชาติของคั่วกลางเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าที่อื่นที่มันนั่นก็คือคั่วเข้ม
อืม
อบไป
ก็
อ๋อร้านเฮเฮก็ได้ เขาถามเลยว่าคั่วอะไรพอเราบอกคั่วกลางปุ๊บรู้รสแล้วจำได้แล้ว
กำลังดีนะ ตรงนี้มีสำนักงานทนายความพิมพ์กร
มีถั่วถั่ว อร่อย
อากาศดีมันนั่งพัก
สบายอะ ขายนะคะ แต่ยังไม่เสร็จใส่แก้วนี่ไง ไม่เย็นมือ สวยนะ สนใจติดต่อได้นะคะ 120 120รวมส่ง150ยังหักไม่เสร็จ
Handmade ทุกใบนะ
ได้
ไม่ใช่ฟุตไม่ใช่
หักเอง
foot made เป็น handmade ลมโชยๆกำลังดี เมื่อกี้อยู่ในร้านเปี่ยมสุขแอร์เย็น
หนาว
หนาวหนาวหนักกว่าข้างนอกอีก
ไม่แอร์มันลงพอดี แต่ข้างนอกกำลังสบาย
อันนี้มาที่เดียวครบจบ อ๋ออาจจะขาดแต่ของหวานก็จริงๆเมื่อกี้ในเปี่ยมสุขเขาก็มีของหวานให้สั่ง
เฉาก๊วย
ถ่าย ที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกเลย ก็สั่งได้
เฉาก๊วยชาไทย
แล้วก็ เครื่องดื่มข้างในก็มี ชาไทยโอเลี้ยงน้ำกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้า ไม่ใช่แนวก็กาแฟข้างนอก Tasman Coffee อันนี้ก็แนะนำ อร่อยใช้ได้สองแก้ว
ไม่แพงเนาะ
สองแก้ว130ก็ ลาเต้ลาเต้น่าจะ70แล้วก็อเมริกาโน่เนี่ยน่าจะ60
ลาเต้ค่ะ
7กับ6 130พอดี เพิ่มนม10 บาท
70ก็ไม่แพง
ก็ไม่แพง